สวัสดีครับผมอยู่กับช่องโชคคนชอบรถเช่นเดิมครับ อี พี สองครับ ท่อน้ำหยด ตักน้ำเรียบร้อยแล้วณบัดนี้ <laughs> มาเฟิร์สลองเปิดวาล์วบ้าง จะไหลดีเหมือน คลิปก่อนยังเหมือนยังไงบ้าง อ่ะเหมือนเดิม สวยสวยปิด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 ไว้
น้ำหมดน้ำหมด
อืม เดี๋ยวผมจะไป เขาเรียกอะไรนะ ไปวิ่งตามทางให้ดูครับ อ่ะ ไปเลยเฟิร์ส ขับเลยขับเลย โอ้สวยอยู่ อืมนี่ เราก็ได้ออกมาจากทางทางโน้นครับผม ทางคีรีมากน้ำหายไปเยอะอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะไปวิ่งทางใหญ่ให้ดูครับ เอาขับไปเรื่อยๆครับตรงๆอ่ะเรียบร้อยสวยอยู่อันนี้คือทางใหญ่นะครับผมทางวิ่งหลักจากบ้านเส้นกลางไปบ้านสวัสดครับผม สวยอยู่ นี่ครับ น้ำเริ่มจะหมดแล้วครับ นี่ครับ เลยไปเลย อี พี สองของเรา นู่นครับ ท่าทางนี้ก็ประมาณสี่รอบครับก็จะเต็มทาง นี่ครับ อ่ะน้ำเริ่มจะหมดแล้วก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำข้างหน้านู่นครับ อืมมันมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาครับ จะไปเติมน้ำก่อนครับผมเติมเต็ม อ่ะน้ำวันนี้เราก็ได้เติมน้ำเต็มแล้วนะครับ ตักน้ำข้างหน้า โอ้บักเข็งเยอะเลยครับ อ่ะขับไปเลย ลองดู ครับผม อ่าอันนี้น้ำเต็มถังครับ สวยอยู่ครับ จะประมาณนี้แหละครับขับลง สวย เอาไปทำตามกันใช้ได้ครับ ใช้แบบการลักน้ำครับผม อ่ะมาแล้วมาแล้ว ไปเลย ไปไป ไปเลยไปเลย อ่าผมก็ได้ขึ้นข้างบนรถซาเล้งเรียบร้อยครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ๋อน้ำ ก็เยอะอยู่ครับ ผมจะถ่ายจนหมดน้ำนี่แหละครับ วิ่งไปวิ่งมาประมาณนี้แหละครับ นู่นครับ นู่น สวย อ่ะทางข้างหน้าเราก็จะประมาณนี้ครับ เป็นหลุมน้อยแต่ทางทางนู้นโอ้หลุมเยอะมากเลยครับ ยิ้มหน่อยเฟิร์ส <laughs> อัน แอล สี่ เจ็ดครับผม พวกลองสัน โอ้ อ่ะตรงๆไหมเฟิร์ส น้ำก็จุดไหลประมาณนี้ อันนี้ก็เอายางรถมัดครับ อันนี้เป็นวาล์วอันนี้สายนี้ถอดได้ครับ ถอดถอดตอนเวลาเราดูดครับ ต่อเข้ามา อ่ะ สวยครับ หยดประมาณนี้เลยครับไป ไอ้นี่เนี่ย มันเลื่อนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันตรงครับแบบ อ๋อเรียบร้อยครับ ตรงแล้ว โอ้ไอ้นั้นน้ำตรจอดเมื่อกี้ครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้ามีอะไรถ่ายอีกบ่นี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ